ชื่อ
ชื่อมนัสสายสุขครับ
มนัสสายสุข
ครับ
มีปัญหาอะไรบ้างชีวิตนี้
สุขภาพมันเบอร์เบอร์เปียๆแล้วก็ การงานก็ล่มจมหมดแล้วฮะเป็นหนี้เป็นสีเกือบร้อยล้าน
การงานไม่ดีการเงิน
การค้าหากการค้าก็
การค้าไม่ดี
หยุดไปแล้วครับ แล้วการเงินก็เป
เงินก็เลยไม่ดีด้วยติดขัด
็นหนี้เกือบ100 ล้านครับ
เป็นหนี้เกือบ100 ล้านครับการงานการเงินเริ่มหมดครับ
เป็นหนี้ด้วย
ครับ
การงานก็ติดขัดการเงินนี่ก็เป็นหนี้สุขภาพเป็นยังไง
สุขภาพมันเบอร์เบอร์เปียๆครับ
เริ่มเบลอเริ่มเพลียมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณปีเดียวเองนะ
ปีที่ผ่านมานี่
ครับครับ
สมองไม่แล่นเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับครับ
แรงไม่ค่อยมีใช่ไหม
มัน ครับผม
ทั้งแรงทั้งแรงกายแรงสมองไม่ดีเลย
ครับ
การงานการเงินติดขัด
ครับ
มี เรื่องเด็กแท้ง3 คนใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็ให้เงินเขาไปอีก1 คน
ครับผม
โดยรวมแล้วก็ตั้งใจ4 คนตรงไม่ตรงท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เห็นเป็นเช่นนั้นเลยแหละนะเด็กสี่คนเดินกันมาแล้วสิคราเตรียมรายงานตัวหนาแล้วสิเอ๋ย
ทำทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยต้องจำเลยนั่นแหละนะเงินทองหมดเกลี้ยงนั่นแหละค่ะดังหวังเลยนะก็ไม่ได้ดังใจ
ถึงขนาดหมดแล้วยังเป็นหนี้อีกนะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยก็บอยบอกแล้วเลยสินะถ้ามีเรื่องเด็กนั่นแหละค่ะอย่าหวังนะชีวิตจะมีกำไร
อืม
ต้องการแก้ไขหรือเปล่า
ครับต้องการแก้ไขครับ
ต้องการแก้ไขให้เด็กไปเกิดขอโทษขอโพยแยกย้ายกันไปเลยทั้งทำอย่างไรบ้าง
เด็กสี่คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาศีลภาวนานั่นแหละเนาะส่งเด็กไปเกิดได้ไหมเล่าพอ
ได้ครับ
ตั้งใจแล้ว
เด็กสี่คนนะท่านเอ๋ย60 วันเลยนั่นแหละ
60 วันพร้อมเมื่อไหร่
ก็ไม่เกินวันที่3หรือวันที่5มกราฮะแต่บวชก่อนก็ได้ใช่ไหมหลวงพ่อ
ต้นเดือนมกราไม่เกินวันที่5จะมาปฏิบัติบวชให้เลย
ก่อนก็ได้นะ ผมจะบวชที่อุบลมาด้วยกันกับนั้นฮะ
มาด้วยกันเหรอนี่เหรอ
ครับผม
อ้าว
บวชที่วัดเดียวกัน
ก็ มาด้วยกันแต่เขาไปบวชที่อื่นนี่
ไม่ก็บวชที่วัดเดียวกันนี่แหละฮะ
เอาไปบวชที่วัดเดียวกัน
บวชที่อุบลนั่นแหละครับ
ไปรวมตัวกันตามนี้
ครับ
เด็กต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
ชายกี่คน
ชายสองหญิงสองหลวงตา
ใช่
ครับชายสองคนหญิงสองคนครับ
ชายสองหญิงสอง
สองชายสองหญิง
หลวงตา ใช่ครับ
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรหลวงตาเอาง่ายๆก็ได้1 2 3 4ก็ได้ครับ
ลูกหนึ่งถึงลูกสี่
ครับ
กินอะไรบ้าง
ดีครับหลวงตา
บอกมา
ตา กินข้าวเหนียว น้ำตกอ่ะ
ข้าวเหนียวน้ำตก
ครับ หมูย่างอย่างเงี้ยหลวงตา
อ้าว
น้ำตกคอหมูย่างค่ะ
ใช่ ไก่ต้มน้ำปลาหรือไม่ก็ไก่ต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยหลวงตา
จัดได้เปล่า
ได้ครับ
จัดได้บอกมาเลย
ครับเอาอีกได้ไหมหลวงตา
นิดหน่อย
อีกนิดหน่อยนะหลวงตานะ
ว่าไป
ไก่ย่างก็ได้ส้มตำก็ได้แล้วข้าวเหนียวก็ได้หลวงตา
พอ
ผัดไทยก็ได้นะนานๆได้กินทีก๋วยเตี๋ยวก็ดีหลวงตาหรือเป็นไปได้นะหลวงตา
เรียบร้อย
ลวกจุก็ดีนะหลวงตา
อ้าว
อะไรนะ
จัดได้เท่าที่จำ
ลวกจุ
เป็นยัง
ลวกจุ
ผัดไทย
ไง
อร่อยนะลวกจุอ่ะลวกจุอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ลวกจุ
โลกชั่วคืออะไรวะ
ก็เอาเหมือนพวกลวกตับอ่อนซอยจุอะไรพวกเนี้ย
เอาซอยจุ อ๋อ
อ๋อเหรอ
น้ำเดือดจุ่มขึ้นไปอ่ะหลวงตาไม่เคยกินเหรอ
ก็ ลวกอะ
ไม่เคย
มันจะ
ลวก
ลว
นิ่มๆอ่ะมันจะเดียว
จิ้มอะครับลวกจิ้มอะ
กจิ้มลวกจิ้มอ๋อ
อ่ะ นั่นแหละ
โอเคเรียบร้อย
ครับ
น้ำหนมเซเว่นเสื้อผ้า
ครับ เสื้อผ้านะหลวงตาเอาชุดเด็กผู้ชายสองชุดชุดเด็กผู้หญิงสองชุดก็ได้ครับ
ใช่ สองเด็กชายสองเด็กหญิงชุด
เอาเด็กขาไปเลยจักรยานมาเลยครับสองคันเลย
จักรยานสองคัน
ครับ
โอเคจักรยานเด็กเล่น
ไม่พูดอะไรมากมาย
ครับ
เด็กสองคัน
ครับ
จักรยานที่ถีบได้เลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ถีบได้สิ
ถีบได้เนาะของ
จักรยานเด็กอ่ะ
กับ
จักรยานเด็กอะ
เด็ก 5 ขวบ7
กับ
ขวบขี่อ่ะ
ประมาณ 1,500
กับ
ครับ
1,700ประมาณตัว
กับ
โอเคปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ไปครับผมชีโร่ กบชีตัว ปลาหมอชีตัว ปลาไหลชีตัวหลวงตา
ขม4 โลกบ4
หลวงตา
ตัวหมอ10 ไหล 10
ขออีกอย่างได้นะครับ
อ๋ออะไร
ขอเกมกดสักสองเครื่องหลวงตา
เกมกดสองเครื่องเจ้าค่ะ
เกมกดแบบนี้เหรอ
ครับ
เอาไปซื้อใน Lazada มา
บำรุงสมองหลวงตาครับ
กับ
ฮะ
กับเดี๋ยวไปหาซื้อกับ
ไปหาดู
กับ
โอเคสังฆทาน
สังฆทานสี่ชุดเลยหลวงตา
4 ชุดไหวไม่ไหว
ไปครับ
ไม่กับ
4 ชุดไหว
ครับ
เรียบร้อยไปถอนกำลังอย่าให้เบอร์ การงาน
หลวงตา ต้องทำสัญญากันก่อนแต่ให้ถอนอ่ะพวกหนูต้องได้ไปก่อนถ้ายังไม่ไปก่อนแล้วพวกหนูก็ไม่ถอนหรอก
ไม่ถอนอย่าให้ถึงขนาดติดขัด
หลวงตาเฝ้ามองอยู่
ให้เขามีความสบายใจการงาน
แล้วก็ชะล่าใจ
ไม่ชะล่าหรอกเขารู้อยู่แล้ว
ไม่เลยครับไม่
เขาเข็ดอยู่แล้วเขามาแล้ว
หลวงตา
เดี๋ยวถ้า
ตาอย่าไว้ใจมนุษย์มากนะหลวงตา
เขาใจเดี๋ยวติดขัดมากเลยไม่มาเลยทีนี้เจ็บเสร็จเลย
ไม่หรอกเขาไม่ปล่อยเพลงตาหรอกหลวงตา
ก็แล้วแต่แต่เบื่อว่าเขาเห็นว่าเฮ้ย ยังไม่ทันไรเลยตกลงปั๊บชีวิตดีขึ้นรีบทำดีกว่า พอจะเร่งรีบเห็นคุณค่าก็ได้ตามนี้
ได้แต่ให้พวกหนูถอนหมดเลยไม่ถอนเลยนะหลวงตา
ไม่ต้องถอนหมดแต่ว่าถอนให้ดีหน่อยแล้วกันตามนี้
ถ้ามาให้รู้ให้เห็นได้นะหลวงตา
เรียบร้อย จบ
ให้บวชที่นู่นต้องเคร่งนะพ่อ
จบแล้วเหรอครบแล้วเหรอครับหลวงตา
ไม่เหมือนที่นี่นะ
กับ
ครบแล้ว
ที่นู่นเป็นวัดป่าเข่ง
ชายสองก็มันชื่ออะไรวะ
หลวงพ่อหลวงปู่หนึ่ง
ให้1 2 3 4 ไง
1 2 3 4
องค์เดียวแล้วก็ท่านเข่ง ผมไปเดินจงกรม
ตามนี้
ครับ
ทุกวันช่วงนี้
เคร่งเนี่ยที่เนี่ย5 รอบนะไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรม
ครับ
ตั้งใจนะไม่ใช่ไปวัดไม่ใช่ไปถือศีลแล้วไปนั่งวัดอยู่ในวัดนี่ไม่ได้นะ
ที่นู่นผมเดินตั้งแต่ ไม่ฮะ ผมไป 11 โมงไปกวาดแล้วก็ไปเดินถึงบ่าย
ต้องไปปฏิบัติ
3 บ่าย
นี่ไงจะรอดไหมเนี่ย
4 เหมือนกัน
ต้องเน้นบุญปฏิบัติอย่างเดียวเลยค่ะหลวง
อ่าใช่
ปฏิบัติครับกรรมฐานเดินจงกรม
พ่อใช่
อ่าไม่มีอันนั้นไม่มีปัญหา
ตายเลย ตายเลย
อย่างนี้นะ
กับ
ถ้า ไปปฏิบัติแล้วมันไม่ได้ผลนะชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน
กับ
ตายเลย
ยังไม่ตายแต่ว่าไม่เปลี่ยนแปลงก็เสียเวลาเปล่า
กับ อันไหนครับผม
พูดถึงอ่ะเราไปอยู่วัดไงเห็นมันสงบสงบใช่ไหม
ครับผม ครับผม
เราก็คิดว่าก็ดีแล้วไงจะเอาอะไรอีกใช่ไหม
อ๋อไม่นะครับผมปฏิบัติอยู่แล้วทุกวันนี้ก็ปฏิบัติไปเดินกลางคืนก็สวดมนต์
ถ้าเขาปฏิบัติก็สบายใจได้โอกา
กลางคืนก็นั่งสวดมนต์
สรอด
มีแววใช่ไหม
มีแวว
เห็นแล้วไง
ใช่
มีแววไม่รอดเหรอ
ไม่รอด
รอดต้อง
กวาดใบไม้แล้วไปถึง11
มั่นใจก่อน
นั่นน่ะสิ
โมง
อ่า
จะรอดไหมอะหลวงตา
รอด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 ตามนี้เขารู้ตัวแล้วเขาดูคลิปมาใช่เปล่า
ดูอยู่ครับดู
เขาดูเขาน่าจะรู้ตามนี้ ไปได้ขอให้รอด
หลวงตา
เอาตารางปฏิบัติที่นี่ไปเป็น
รอดก็ได้นะหลวงตานะ
สาธุ
หลวงตาก็ได้ครับไม่ รอดก็มาใหม่ไม่มาก็ต่อกันไปอีกชาติหน้าอีกแล้วแค่นั้นนะครับ
bye bye ไปได้ขอให้โชคดี ชาตินี้จบแล้วไปชาติหน้าชาติเนอร์อะไรเลย
ถ้ามันไม่รอดนะหลวงตา
ตามนี้ รอดรอดรอด
มันรอดใช่ไหมครับ
bye bye รอด
รอดก็รอดครับถ้าไม่รอดก็กลับมาหาหลวงตาเลยแหละ
สา
ช่วยพ่อให้พ่อช่วยด้วย
ไม่พ่อต้องช่วยตัวเองเขา
มาหลวงตา
bye bye
ไม่ช่วยพ่ออยู่แล้ว
ไม่ใช่
หลวงตาลาหลวงตาละค่ะ
ขอบคุณท่านเทวดาณการนี้ได้ช่วยเหลือมนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอขอบคุณในความเมตตาขอเทวดาทุกท่านทุกองค์จงเจริญบารมีเต็มเปี่ยม ด้วยเถิด
ท่านเอ๋ยมากล่าวลาเลยก่อนนะถึงการต้องกล่าวจากลาบัดนี้นะเหล่าเทวดาเอ๋ยมารวมตัวกันแล้วท่านมากราบลาท่านแล้วสินะวันนี้ขออำลาไปก่อนค่ะวันหน้าหนามาหาทำงานใหม่อีก
สาธุเทวดาน้อยใหญ่จงเจริญ เรียบร้อย